สวัสดีตอนเช้า สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามนะครับ นานมากเลยนะครับที่ ผมไม่ได้ลงคลิป กับช่องวินัยสุทธินะครับ วันนี้ ขอพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตอนเช้านะฮะ เช้าหกโมงกว่าๆ ปีนี้ก็ทำนะครับนาปรัง ลงข้าวหอมปทุม ได้สิบกว่าวันแล้วนะครับสิบกว่าวันแล้วเกือบครึ่งเดือน วันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตั้งนานครับกว่าจะได้ลงสักคลิป ทำช่องสองช่องนะครับอีกช่องหนึ่งเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหนังนะฮะ หน่วยหนังหน่วยบริการแล้วก็ฉายที่ไหน ฉายบ้านอะไรก็อีกช่องหนึ่ง ที่ผมทำ แล้วก็ ช่องทาง เกี่ยวกับการเกษตร ทางช่องนี้ก็ไม่ได้ เอาลงให้เพื่อนๆนะครับ ก็วันหลัง ก็จะเอาคลิปแบบ บรรยากาศ ท่องเที่ยว แต่ละที่ เอามาลงช่องนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน จะไม่เน้นการเกษตรนะครับ ก็จะใส่เป็นช่องรวมเกี่ยวกับ มีเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าวันไหนผมออก ออกไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับหนังผมก็จะถ่ายไอ้บรรยากาศ ที่ผมผ่าน ขับรถผ่าน ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็อยู่ในช่องนี้นะฮะ ก็ฝากกับเพื่อนๆอีกช่องหนึ่งด้วย กับช่องวินัยสุทธิเหมือนกันนะครับก็พิมพ์ภาษาอังกฤษครับ W I A I E W I N A I S U T T H I ครับ ช่องวินัยสุทธินะครับ ขนาปังหอมปทุม เริ่มยาวแล้ว อันนี้ก็ชะลอน้ำแล้ว กักน้ำเอาไว้ ช้าไม่ได้ปล่อยแล้วก็หญ้าจะขึ้นนะ บรรยากาศตอนเช้านะครับอากาศสดชื่น อาจจะไม่ชัด สักหน่อยนะครับ พอย้อนแสง กำลังสูบน้ำน้ำอยู่นะครับ ใส่ข้าว สูบใส่ขึ้นมาเยอะๆ ตรงนี้ก็ เริ่มงอกแล้ว แต่มันบางอาจจะมองไม่ชัดนะฮะ มันบาง ไม่ได้หวานหนา แต่ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า กลัวอย่างเดียวก็คือหญ้า หญ้ามันขึ้นเร็ว เพราะดินมันเชื่อนตลอดทางโน้นตรงโน้น มัน มันเป็น ที่ลุ่มนะครับลึก ตั้งสูบรอเลยวันนี้ยังไม่ได้สูบนะฮะน้ำมันขึ้นมา มันลุ่มเกิน สำหรับวันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะ สิ้นปีแล้วนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปี หกสาม ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว เดินเร็วไม่ได้นะครับมันสั่น โทรศัพท์ของผมกันสั่นมันเสีย มันจะอาจจะเขย่า รูปภาพอาจจะโยกย้าย โยกเยก ไม่ได้ใส่กันสั่นนะครับ ทุกครั้ง ถ่ายถ่ายมันก็ มัน กันสั่นมันยังไม่เสียพอดูได้แต่นี่กันสั่นเสียแล้ว นานครับกว่าจะ หาคลิปมาให้เพื่อนๆที่ติดตามช่อง ช่องนี้นะครับได้ดูกัน เพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตอบ ส่วนมากจะอยู่ที่ช่องอีกช่องหนึ่งนะฮะ อีกช่องหนึ่งช่องวินัย ช่องหนึ่งก็เลย ช่องนี้เพื่อนๆคอมเมนต์มายังไม่ได้ตอบนะครับ ต้องต้องอภัยด้วยนะครับกราบขออภัยด้วย นี่ก็สูบน้ำใส่แล้วครับ ทางนั้นก็แผงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะฮะเอาขึ้น จากโบหมดแล้ว เพราะว่าโบถล่มนะครับ โทรบอกช่างแล้ว ช่างบอกว่าเดี๋ยวจะมาอาทิตย์หน้า กำลังสูบนะครับ สูบ น้ำไม่เต็มที่ ถ้ามันเปียกเปียกแล้วอ่ะ มันยากทีนี้มันยากยากเพราะอะไรหญ้ามันขึ้น หญ้าขึ้นเร็วมาก กะว่าปีนี้จะไม่ทำนะ กะว่าปีนี้จะไม่ทำ ก็เคยทำแล้ว ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องทำ ปีนี้ปลูกข้าวโพดเหมือนกันนะครับอยู่ทางโน้นที่เดิมนะครับปลูกข้าวโพด ลงปลูกได้ห้าแถวแล้ว นู่นนะ ไถเรียบร้อย ก็ยังไม่พร้อมที่จะปลูกต่อก็เอามาเอารถไถมาสูบน้ำก่อน ใส่น้ำเยอะๆ เมื่อกี้แห้งแตกระแหงเอาน้ำมาใส่แค่นิดเดียวไม่กี่วันหญ้าก็ตามขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องสูบน้ำใส่ให้เต็ม ไม่ใช่หญ้าธรรมดาหญ้านก หญ้า กำจัดหญ้าอีกต่างหาก แต่ก่อนไม่มีหรอกครับ แต่ก่อนไม่มีไปซื้อพันธุ์ ข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์มาลง มาลงปี สี่ปีที่แล้ว ก็นึกว่าไม่มีหญ้านกเวลาหว่านเสร็จ ขึ้นมาจน เต็มเลยทีนี้ระบาดแล้ว ระบาด เสียเลยเสียที่นาเลย แต่แถว นี้ไม่มีทุกวันนี้มีเยอะ เยอะแยะ หญ้านก คลิปนี้ ถ่ายนานสักหน่อยครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศไอ สถานที่ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ ที่ดีๆสวยงามให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ถ้าตรงไหนไปถ่ายคลิป หนังก็ผ่าน ที่ดีๆที่สวยก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็จะลง จะลงช่องนี้แหละครับช่องวินัย เปลี่ยนสีสัน ก็จะไม่ลง เกี่ยวกับการเกษตรการทำนานะครับก็จะเอา เอาบรรยากาศ ภาพบรรยากาศแบบ ไม่ใช่ท้องทุ่งนานะครับ ให้เพื่อนๆได้ชม ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องวินัยสุทธิ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เอ ไอ แล้วก็ S U T T H I นะครับวินัยสุทธิภาษาอังกฤษ ก็พิมพ์ ไปชมและติดตามได้นะครับก็มีส่วนมากจะเป็น หน่วยหนังกลางแปลงนะครับ หน่วยหนังกลางแปลง หน่วยหนังกลางแปลงท่านใดที่ชอบ ก็ไปชมบรรยากาศกันนะครับ ครับก็คลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะฮะ ถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกัน กับข้าวหอมมะลิ และข้าวหอมปทุม ปีนี้ลงหอมปทุมนะครับ สวัสดีครับ